การประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา นายทวีสิทธิ์มั่นจิต เป็นผู้บริหารการศึกษาที่สามารถบริหารจัดการองค์การสู่ความเป็นเลิศ โดยมีองค์ประกอบที่สำคัญในการสนับสนุนให้การปฏิบัติงานสู่เป้าหมาย ภายใต้ทิศทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษา OQM Model ในการขับเคลื่อนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และการปฏิบัติงานสู่ผู้เรียนที่เป็นเลิศ ด้านโอกาส มุ่งเน้นนักเรียน ด้านคุณภาพ มุ่งเน้นนักเรียน ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ด้านคุณธรรม มุ่งเน้นนักเรียน ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ด้านโอกาส สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 2 มีประชากรวัยเรียนตามทร14 ที่เกิดปีพุทธศักราช 2557 จำนวน 3,853 คน เข้าเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ครบทุกคน คิดเป็น100%มีนักเรียนออกกลางคันจำนวน 6 คน โดยมีนักจิตวิทยาประจำโรงเรียน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา คอยดูแลช่วยเหลือนักเรียน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่จบหลักสูตรปีการศึกษา 2563 จำนวน 2,984 คน ได้ศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาครบทุกคน คิดเป็น100%นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 958 คน เรียนต่อชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่า ครบทุกคน คิดเป็น100%มีนักเรียนพิการเรียนรวมจำนวน 82 โรงเรียน 662 คน มีแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล Individualized Education Program และผ่านเกณฑ์การประเมินตามแผน คิดเป็น100%สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 2 ได้สร้างความเข้มแข็งระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยจัดทำงานวิจัย และจัดทำคู่มือระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้สถานศึกษานำไปใช้ มีศูนย์ให้คำปรึกษา และดูแลช่วยเหลือนักเรียน พร้อมเครือข่ายให้คำแนะนำช่วยเหลือนักเรียนที่มีปัญหา มอบเงิน เครื่องอุปโภคและบริโภคช่วยเหลือนักเรียนที่มีปัญหาด้านต่างๆ ด้านคุณภาพ นักเรียนมีคุณภาพชีวิต องค์ความรู้ สมรรถนะ ทักษะพื้นฐานที่สำคัญ และจำเป็นในศตวรรษที่ 21 มีทักษะด้านภาษาอังกฤษเพื่อรองรับเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก EEC โดยได้รับการพัฒนาเต็มตามศักยภาพในแต่ละช่วงวัยของนักเรียน ผู้เรียนระดับปฐมวัย ในปีการศึกษา 2563 ได้รับการประเมินพัฒนาการด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ จิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา ผ่านเกณฑ์การประเมินพัฒนาคุณภาพระดับ 3 ทั้ง 4 ด้าน จำนวน 3,082 คน คิดเป็น100%ผู้เรียนในระดับขั้นพื้นฐาน จำนวน 22,510 คน มีผลการประเมินทางการเรียนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน และจบหลักสูตร มีผลการประเมินคุณลักษณะระดับดีขึ้นไป จำนวน 21,016 คน ผ่านร้อยละ 95.17 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 2 มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2563 สูงเพิ่มขึ้นจากปีการศึกษา 2562 เฉลี่ย 4 กลุ่มสาระ สูงขึ้น 5.65 ครู บุคลากรทางการศึกษาทุกระดับ และผู้บริหารสถานศึกษา มีมาตรฐานทางวิชาชีพ ได้รับการพัฒนาเต็มตามศักยภาพ และนำไปใช้อย่างมีประสิทธิภาพ และสมาร์ท มีทักษะ ความสามารถ มีความสามารถในการบริหารจัดการ มีเจตคติที่ดี มีความรับผิดชอบ และมีการสร้างทีมงานที่ดี สถานศึกษามีห้องเรียนคุณภาพ มีความพร้อมในการจัดการเรียนการสอน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ด้านคุณธรรม นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ อยู่บนพื้นฐานความเป็นไทย มีความกตัญญูรู้หน้าที่ และรู้รักสามัคคี อยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีคุณธรรมจริยธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติ และเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่นักเรียน บุคลากรในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 2 แต่งกายเครื่องแบบข้าราชการ เข้าแถวเคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ และร่วมกันแสดงสัญลักษณ์ ต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบในวันจันทร์แรกของต้นเดือน ผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการบริหารงาน ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 2 ออนไลน์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 2 ได้ระดับคะแนน 87.60 อยู่ในระดับ A ซึ่งสูงกว่าปีงบประมาณ 2563 ซึ่งได้คะแนน 75.60 ในระดับ B องค์ประกอบที่ 1 การบริหารจัดการองค์การสู่ความเป็นเลิศ การดำเนินงาน การมีภาวะผู้นำองค์กรได้กำหนดทิศทางการพัฒนาการศึกษาโดยความร่วมมือจากทุกฝ่ายในการร่วมพัฒนาภายใต้ทิศทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษา OQM Model ในการขับเคลื่อนพัฒนาคุณภาพการศึกษาและการปฏิบัติงานสู่ผู้เรียนที่เป็นเลิศ มีการจัดกระบวนการบริหารและการจัดการศึกษาที่เป็นระบบเพื่อให้บรรลุภารกิจและเป้าหมายที่กำหนด ยึดหลักธรรมาภิบาลอย่างมีประสิทธิภาพ โดยจัดโครงสร้างการบริหารงานภายใน โดยการกระจายอำนาจให้รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 2 รับผิดชอบกลุ่มและหน่วยตรวจสอบภายใน และโรงเรียนในเขตคุณภาพการศึกษา อำเภอ ตามที่ได้รับมอบหมาย นำเทคโนโลยีนวัตกรรม กระบวนการวิจัยมาใช้ในการบริหารจัดการศึกษา สถานศึกษาในสังกัดได้รับการอำนวยความสะดวกในการติดต่อราชการ มีการจัดทำและใช้ข้อมูลสารสนเทศในการบริหารและการจัดการศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ครอบคลุมภารกิจงาน 4 ด้าน ถูกต้อง เป็นปัจจุบัน ทันสมัย และพร้อมใช้ โดยมีการจัดทำระบบข้อมูลสารสนเทศที่เป็นข้อมูลกลาง จัดทำระบบ War Room Text เป็นศูนย์กลางข้อมูลสารสนเทศ โดยจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ 2564 เป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการศึกษาเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงาน หรือกลไกที่สำคัญให้สามารถบรรลุผลลัพธ์ตามเป้าหมาย เพื่อให้ผู้เรียนมีคุณภาพการศึกษาที่สูงขึ้น ได้ดำเนินการตามกระบวนการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี โดยมีโครงการจำนวน 31 โครงการ ซึ่งการดำเนินโครงการมีการปรับลดเปลี่ยนแปลง เพื่อนโยบายเร่งด่วนที่ต้องการดำเนินการ และเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 จึงใช้วิธีพัฒนาครู โดยอบรมทางออนไลน์ ด้านนักเรียน มีโครงการจัดหาสื่อการเรียนการสอนกลุ่มสาระต่างๆ ให้นักเรียนได้เรียนรู้ มีโครงการช่วยเหลือสนับสนุน เครื่องอุปโภคบริโภค วัสดุอุปกรณ์ให้กับนักเรียนที่ติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด ใช้แผนเป็นเครื่องมือในการบริหารและการจัดการศึกษาให้มีประสิทธิภาพ ใช้นวัตกรรม เทคโนโลยี พัฒนาข้อมูลงานด้านวิชาการ ด้านงบประมาณ ด้านบริหารงานบุคคล และด้านบริหารทั่วไป ภายใต้โครงการพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการศึกษาและการสื่อสาร วารุมเท็กซ์ และโครงการพัฒนาระบบและเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ Big Data ในระบบ Text4 สำหรับสถานศึกษาใช้นวัตกรรม รูปแบบเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน เช่นสื่อ CAI ส่งเสริมการใช้นวัตกรรม เพื่อการบริหารงานด้านงบประมาณ เช่นการใช้โปรแกรม SMSS ในการบริหารงบประมาณ โครงการต่างๆ ใช้สื่อการสอน DLTV แก้ไขปัญหาครูสอนไม่ครบชั้นเรียนในโรงเรียนขนาดเล็ก มีการสื่อสารและการประชาสัมพันธ์ทั้งภายในและภายนอก ซึ่งมีช่องทางการสื่อสารที่หลากหลายวิธีการ คือดำเนินการจัดทำกลุ่ม OBEC Line PR ฉะเชิงเทรา 2 เพื่อจัดทำภาพข่าว OBEC Line เผยแพร่กิจกรรมข้อมูลข่าวสารราชการของโรงเรียน ผ่านช่องทางไลน์กลุ่มต่างๆ นำผลการดำเนินงานมาใช้ปรับปรุง และพัฒนาการบริหารและการจัดการศึกษา มีกระบวนการวิเคราะห์ สังเคราะห์ และสรุปผลการดำเนินงานรอบปีที่ผ่านมา โดยมีการกำกับติดตาม และรายงานผลการดำเนินงาน รวบรวมผลการดำเนินงานตามโครงการ เสนอผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 2 ได้รับทราบและให้ข้อเสนอแนะ โดยนำผลดังกล่าวมาวิเคราะห์และสังเคราะห์ สรุปผล ซึ่งจะได้ข้อมูลผลการดำเนินงานตามกิจกรรมทั้งหมดในแต่ละยุทธศาสตร์ เปรียบเทียบกับผลสำเร็จตามตัวชี้วัดในแผนปฏิบัติการ และผลสำเร็จ เช่นผลการทดสอบ ONET NT ผลการประเมินสำนักงานโปร่งใส ITA ผลการประเมินตามตัวชี้วัด KRS ARS และข้อมูลสารสนเทศด้านต่างๆ ที่แสดงผลสำเร็จของงานในด้านนั้นๆ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 2 ได้วางกรอบแนวทาง และกำหนดนโยบาย อยู่บนพื้นฐานการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ มีความพร้อมด้านข้อมูลสารสนเทศ มีการประยุกต์ใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีในการบริหารจัดการ มีการสร้างเครือข่ายและเผยแพร่ประชาสัมพันธ์หน่วยงาน และใช้แผนเป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนการปฏิบัติงาน อยู่บนพื้นฐานการวิเคราะห์ สังเคราะห์ โครงการและกิจกรรมที่ผ่านมาเปรียบเทียบกับผลสำเร็จที่เกิดขึ้น โดยใช้กระบวนการ PDCA ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับโอกาสทางการศึกษา มีความปลอดภัย ได้รับความรู้ และพัฒนาเต็มตามศักยภาพ มีคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สอดคล้องกับบริบทขององค์กร และการใช้ทรัพยากรเป็นไปอย่างคุ้มค่า เกิดประโยชน์ โปร่งใส ตรวจสอบได้ ได้รับการยอมรับจากหน่วยงานภายในและภายนอกสังกัด และสามารถนำพาองค์การไปสู่เป้าหมาย โดยยึดหลักธรรมาภิบาล ตัวชี้วัดที่ 2 การพัฒนาสู่องค์การแห่งการเรียนรู้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 2 ได้วางแผนในการส่งเสริมสนับสนุนให้มีการพัฒนาหน่วยงานเป็นองค์การแห่งการเรียนรู้ ดังนี้ มีการส่งเสริมให้บุคลากรทุกคน มีความกระตือรือร้นในการศึกษา ค้นหาความรู้ มีความคิดเชิงระบบ มีความสามารถรับรู้ เรียนรู้ และนำไปใช้ในการปรับปรุงและพัฒนางาน ก้าวทันการเปลี่ยนแปลง โดยศึกษาหาความรู้ในหลักสูตรต่างๆ มีการส่งเสริมให้เกิดการจัดการเรียนรู้ Knowledge Management มีการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ระดับกลุ่ม และระดับองค์การ และระหว่างระดับองค์การ มีการสร้างบรรยากาศและจิตสำนึกร่วมกันในการทำงานที่ดี และมีการสรุปองค์ความรู้ที่ได้จากการจัดการความรู้อย่างชัดเจน โดยการจัดประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ผ่านระบบเทคโนโลยี Text4 ซึ่งอยู่หน้าเว็บไซต์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 2 มีการส่งเสริมสนับสนุนให้มีแหล่งเรียนรู้ด้วยรูปแบบและวิธีการที่หลากหลาย เพื่อให้บุคลากรมีโอกาสได้เรียนรู้ตามบริบทของเขตพื้นที่การศึกษา โดยรวบรวมแหล่งเรียนรู้ภายในและภายนอกหน่วยงาน เช่นแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ห้องสมุด จัดทำสำนักงานเป็นแหล่งเรียนรู้ โดยการจัดบอร์ดและติดป้ายสร้างความเข้าใจ และให้ความรู้เพื่อประโยชน์ในการทำงานที่เกี่ยวข้อง ใช้คอมพิวเตอร์ในการสืบค้นข้อมูลที่เกี่ยวข้อง เพื่อประโยชน์ในการทำงาน มีการพัฒนาตนเอง พัฒนางาน และพัฒนาองค์การ โดยใช้กระบวนการวิจัย หรือเทคนิคการวิจัย มาประยุกต์ใช้เพื่อการพัฒนา ในปีงบประมาณ 2564 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 2 จัดทำวิจัยจำนวน 2 เรื่อง ได้แก่วิจัยเรื่อง การพัฒนารูปแบบการบริหารระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนในสถานศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 2 และวิจัยเรื่อง แนวทางการพัฒนาการนิเทศภายในของสถานศึกษาขั้นพื้นฐานขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 2 ตัวชี้วัดที่ 3 การกระจายอำนาจและการส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการบริหารและการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 2 มีการบริหารจัดการศึกษา โดยให้มีการกระจายอำนาจและการส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการบริหารและการจัดการศึกษา และแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับองค์คณะบุคคล ดังนี้ มีการสร้าง พัฒนา และประสานเชื่อมโยงเครือข่ายความร่วมมือในการจัดการศึกษาทั้งภายในและภายนอกที่เป็นทางการและไม่เป็นทางการ โดยมีเครือข่ายภายใน เขตคุณภาพการศึกษาจำนวน 17 เขตคุณภาพ องค์ประกอบที่ 2 การบริหารและการจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ตัวชี้วัดที่ 1 การบริหารงานด้านวิชาการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 2 มีหลักสูตรท้องถิ่นจำนวน 1 หลักสูตร และทุกโรงเรียนมีหลักสูตรท้องถิ่นอย่างน้อย 1 หลักสูตร สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน มีการดำเนินการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา และหลักสูตรท้องถิ่นนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนในสังกัดมีหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย สอดคล้องหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย และมีหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย สอดคล้องหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2560 ครบทุกโรงเรียน และมีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุง 2560 นักเรียนมีทักษะการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ครูผู้สอนจัดรูปแบบการเรียนรู้ที่สร้างประสบการณ์ให้กับผู้เรียนหลากหลายรูปแบบ สถานศึกษามีแหล่งเรียนรู้ โดยนักเรียนมีทักษะการสืบค้นในห้องสมุด และแหล่งเรียนรู้ ICT ทุกโรงเรียนในสังกัด มีการจัดกิจกรรม Active Learning ในกระบวนการจัดการเรียนรู้ ครูผู้สอนมีการปรับปรุง เปลี่ยนแปลง แก้ไขและพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนได้เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง 4. มีข้อมูลสารสนเทศที่เป็นปัจจุบัน สถานศึกษาได้รับจัดสรรเครื่องมืออุปกรณ์ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตรงตามความต้องการ มีระบบ Text4 รองรับสื่อที่ครูผลิตบทเรียนออนไลน์ เรื่องการวิจัยในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้และบทเรียนออนไลน์ เรื่องการพัฒนาสื่อและนวัตกรรม มีกลุ่ม LINE Blockface เพื่อการพัฒนาครูให้มีความรู้ความสามารถในการผลิต และใช้สื่ออุปกรณ์เทคโนโลยีที่ทันสมัย ผ่านทางออนไลน์ ครูใช้กระบวนการวิจัยมาพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET เพื่อใช้วางแผนพัฒนาการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนรายงานผลการประเมินตนเองของสถานศึกษาได้ครบทุกโรงเรียน มีรายงานผลการประเมินตนเองของสถานศึกษาในระบบ ESAR มีข้อมูลในการจัดทำแผนการพัฒนาโรงเรียนในเขตพื้นที่การศึกษาโรงเรียนในสังกัด เข้ารับการประเมินคุณภาพภายนอกรอบ 4 ปีการศึกษา 2562 จำนวน 2 โรงเรียน ปีการศึกษา 2563 จำนวน 50 โรงเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 2 มีการวิจัย และนำผลการวิจัยไปใช้ในการพัฒนางานวิชาการ ผู้เรียนนำกระบวนการลูกเสือมาพัฒนาและปลูกฝังคุณธรรมที่ดี นำกระบวนการและคุณธรรมที่ได้ในการร่วมกิจกรรมทางลูกเสือไปใช้ในชีวิตประจำวัน ผู้เรียนมีทักษะภาวะผู้นำ เป็นผู้มีความรู้ มีคุณธรรม ความดี มีจิตอาสา และบำเพ็ญประโยชน์ มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามนโยบาย 3 ด้าน ได้แก่ ยึดมั่นประชาธิปไตย มีคุณธรรม จริยธรรม และมีทักษะในการป้องกันตนเองให้ห่างไกลยาเสพติด โรงเรียนมีการดำเนินงานดูแลช่วยเหลือและคุ้มครองนักเรียนเป็นไปอย่างมีระบบ โรงเรียนในสังกัดได้รับการสนับสนุนการจัดการศึกษาจากหน่วยงานอื่น ๆ เช่นได้รับการสนับสนุนงบประมาณ เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทราในการดำเนินโครงการต่างๆ โครงการพัฒนาส่งเสริมการจัดการเรียนการสอน โดยใช้สื่อนวัตกรรมที่เข้าสู่มาตรฐานสากล โครงการยกระดับคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนในสังกัด องค์ประกอบที่ 3 สัมฤทธิผลการบริหารและการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีผลงานที่แสดงความสำเร็จและเป็นแบบอย่างได้ กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา ชื่อผลงาน การพัฒนารูปแบบการบริหารระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนในสถานศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 2 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 2 ได้ดำเนินการศึกษาสภาพการบริหารระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และจากสภาพปัญหาของนักเรียนในสถานศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 2 จากการรายงานผลการคัดกรองนักเรียนจากโรงเรียนทั้งหมด 145 โรงเรียน แยกเป็นกลุ่มปกติ 26,515 คน คิดเป็นร้อยละ 92.69 กลุ่มเสี่ยงและมีปัญหาจำนวน 2,538 คน คิดเป็นร้อยละ 8.87 และกลุ่มที่ต้องส่งต่อจำนวน 140 คน คิดเป็นร้อยละ 0.49 เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการปรับเปลี่ยน และพัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นเชิงรุกเท่าทันสถานการณ์ และเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศต่อไป 2. กลุ่มนโยบายและแผน ชื่อผลงาน การบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โรงเรียนขนาดเล็ก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 2 มีการบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพการศึกษาโรงเรียนขนาดเล็ก กำหนดรูปแบบโรงเรียนขนาดเล็กไว้ 8 รูปแบบคือ 1. โรงเรียนต้นแบบ 2. สอนแบบคละชั้น 3. รวมชั้นหรือรวมช่วงชั้น 4. สอนปรับตารางเรียนเปลี่ยนตารางสอน 5. โรงเรียนคู่ขนาน 6. สอนตามปกติ 8 กลุ่มสาระ สอนกิจกรรมเสริมโดยใช้ DLTV 7. ใช้สื่อการเรียนการสอน 8. การควบรวมและยุบเลิก ตามความต้องการจำเป็นและสอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน ส่งเสริมสนับสนุนให้โรงเรียนขนาดเล็กสร้างเครือข่ายให้เกิดความเข้มแข็ง มีโรงเรียนเครือข่ายจำนวน 14 โรงเรียน มีการกำกับติดตามงานให้เป็นไปตามเป้าหมาย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 2 ส่งเสริมสนับสนุนโรงเรียนขนาดเล็ก ในการใช้สื่อนวัตกรรมให้เกิดประสิทธิภาพ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาโรงเรียนขนาดเล็กให้สูงขึ้น และสอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน และจัดหาสื่อด้านการอ่านภาษาอังกฤษให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ประถมศึกษาปีที่ 3 และประถมศึกษาปีที่ 4 ให้กับนักเรียนทุกคนจำนวน 1,192 คน จัดทำวิจัยเรื่องแนวทางการพัฒนาการนิเทศภายในสถานศึกษาขั้นพื้นฐานขนาดเล็ก เพื่อหารูปแบบการนิเทศภายในสถานศึกษาที่เหมาะสม ใช้ในการพัฒนาคุณภาพการนิเทศภายในของโรงเรียนขนาดเล็ก ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 2 และมีการกำกับติดตามงานให้เป็นไปตามเป้าหมาย 3. กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา ชื่อผลงาน ห้องเรียนคุณภาพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 2 ดำเนินการสร้างห้องเรียนคุณภาพในสถานศึกษาให้ครอบคลุมทุกโรงเรียน โดยประชุมประธานเขตคุณภาพการศึกษา ในการจัดทำเครื่องมือและคู่มือการประเมินห้องเรียนคุณภาพของสถานศึกษา ตามหลักการแนวคิดและแนวปฏิบัติเกี่ยวกับกระบวนการพัฒนางานคุณภาพการศึกษา ตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช 2542 แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2545 ที่มีความมุ่งหมายในการจัดการศึกษา เพื่อพัฒนาคนไทยให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ เป็นคนดีมีความรู้ และอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างเป็นสุข 4. กลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์ ชื่อผลงาน โครงการเบิกเงินสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลและค่าการศึกษาบุตร One Stop Service สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 2 มีโรงเรียนในสังกัดส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล การเดินทางไม่สะดวก จึงได้วางแผนจัดทำระบบการเงินสวัสดิการค่ารักษาพยาบาล และค่าการศึกษาบุตรในรูปแบบ One Stop Service เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับบุคลากรทางการศึกษาทุกคน โดยการยืมเงินทดรองราชการมาตั้งเบิกไว้ ที่กลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์ โดยมีรูปแบบขั้นตอนการเบิกจ่ายเงินสวัสดิการ เพื่อให้บุคลากรที่ประสงค์เบิกสวัสดิการค่ารักษาพยาบาล และค่าการศึกษาบุตร พร้อมใบเสร็จรับเงิน ให้เจ้าหน้าที่จะทำการตรวจสอบเอกสารความถูกต้องให้เรียบร้อย แล้วทำการจ่ายเงินตามขั้นตอนให้กับผู้ขอเบิกทันที 5. กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษาทางไกล เทคโนโลยีและการสื่อสาร ชื่อผลงาน ระบบปฏิบัติการข้อมูลสารสนเทศเพื่อการศึกษา Waroom Text เป็นศูนย์กลางในการปฏิบัติงาน ด้านการบริหารจัดการ และการจัดการศึกษา ครอบคลุมภารกิจการดำเนินงาน 4 ด้าน ด้านวิชาการ ด้านงบประมาณ ด้านบริหารบุคคล และด้านบริหารทั่วไป ให้เป็นสังคมยุคดิจิทัลที่ทันสมัย ในการสร้างความรู้ เชื่อมโยงองค์ความรู้ ให้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น ตัวชี้วัดที่ 2 ผลการดำเนินงาน 1. สถานศึกษาในสังกัด มีผลการประเมินคุณภาพภายในของสถานศึกษาในภาพรวมระดับดีขึ้นไป ระดับปฐมวัยจำนวน 144 โรงเรียน คิดเป็นร้อยละ 99.31 และจำแนกผลการประเมินในระดับดีเยี่ยมจำนวน 32 แห่ง คิดเป็นร้อยละ 22.06 ระดับดีเลิศจำนวน 75 แห่ง คิดเป็นร้อยละ 51.75 และระดับดีจำนวน 37 แห่ง คิดเป็นร้อยละ 25.51 และระดับปานกลางจำนวน 1 แห่ง คิดเป็นร้อยละ 0.68 ระดับดีขึ้นไป 144 โรงเรียน คิดเป็นร้อยละ 99.31 และจัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา SAR ในเวลาที่กำหนดจำนวน 145 แห่ง คิดเป็นร้อยละ 100 และได้รับการประเมินคุณภาพภายนอกรอบ 4 จำนวน 52 แห่ง และมีผลการประเมินจากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา แต่ละด้านระดับดีขึ้นไปจำนวน 50 แห่ง คิดเป็นร้อยละ 96.15 ตัวชี้วัดที่ 3 ผู้เรียนระดับปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีคุณภาพตามหลักสูตร ผลการดำเนินงาน ผู้เรียนในระดับปฐมวัย ได้รับการประเมินพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา ผ่านเกณฑ์การประเมินพัฒนาการคุณภาพระดับ 3 ทั้ง 4 ด้าน จำนวน 3,082 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ผู้เรียนในระดับขั้นพื้นฐาน จำนวน 22,510 คน มีผลการประเมินทางการเรียนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน และจบหลักสูตร มีผลการประเมินคุณลักษณะระดับดีขึ้นไป จำนวน 21,016 คน ผ่านร้อยละ 95.17 โรงเรียนจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบสืบเสาะ ตามโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย ระดับปฐมวัยทุกโรงเรียน ผ่านการตรวจและการประเมินทุกโรงเรียน และมีโรงเรียนที่ได้รับตราพระราชทาน ปีการศึกษา 2563 จำนวน 19 โรงเรียน คิดเป็นร้อยละ 90.48 ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 2 ปีการศึกษา 2563 มีค่าคะแนนเฉลี่ยรวม 2 ด้าน คิดเป็นร้อยละ 40.47 ตัวชี้วัดที่ 4 ประชากรวัยเรียนได้รับสิทธิและโอกาสทางการศึกษาขั้นพื้นฐานเท่าเทียมกัน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 2 มีข้อมูลและการจัดทำแผนส่งเสริม สนับสนุน กำกับติดตาม ดูแลช่วยเหลือนักเรียน และส่งเสริมให้สถานศึกษาดำเนินการค้นหา เฝ้าระวัง ติดตาม และช่วยเหลือเด็กที่อยู่นอกระบบการศึกษาภาคบังคับ ให้เข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ ซึ่งในปีการศึกษา 2563 มีนักเรียนออกกลางคันจำนวน 6 คน คิดเป็นร้อยละ 0.027 มีนักจิตวิทยาประจำโรงเรียนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 2 คอยดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่จบหลักสูตรปีการศึกษา 2563 จำนวน 2,984 คน ได้ศึกษาต่อในชั้นมัธยมศึกษา ปีการศึกษา 2564 จำนวน 2,984 คน คิดเป็นร้อยละ 100 นักเรียนที่จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2563 จำนวน 958 คน เรียนต่อชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่า ปีการศึกษา 2564 จำนวน 908 คน คิดเป็นร้อยละ 94.78 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 2 มีข้อมูลนักเรียนพิการเรียนรวมจำนวน 662 คน 82 โรงเรียน ในระบบเซตและมีแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล และผ่านเกณฑ์การประเมินตามแผนร้อยละ 100 ตัวชี้วัดที่ 5 ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พนักงานราชการ ลูกจ้างในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษา มีผลงานเชิงประจักษ์ตามเกณฑ์ ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 2 มีผลงานเชิงประจักษ์ ซึ่งเป็นรางวัลในระดับชาติขึ้นไป โดยเป็นรางวัลในระดับชาติที่กคศรับรองตามหลักเกณฑ์ และวิธีการที่กคศกำหนด หรือรางวัลเทียบเคียง ในปีการศึกษา 2563 จำนวน 18 ราย ตัวชี้วัดที่ 6 ผู้รับบริการและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย มีความพึงพอใจในการบริหารและการจัดการศึกษา รวมทั้งการให้บริการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 2 มีผลการประเมินความพึงพอใจของผู้รับบริการ และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ต่อการบริหารและการจัดการศึกษา และการให้บริการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 2 ปีงบประมาณ 2564 มีความพึงพอใจระดับมากขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 91.64